แมงปอ DeepLinkBear อี พี จากเดือนที่ผ่านมานะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา สามวงจากเรียลิตี้โชว์ไอคอนแซด Wolfhowlharmony thejetboybangerz แล้วก็ kidphenomenon ได้เดบิวต์ไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่เพลงของแต่ละวง มันมี Real Line ของ kidphenomenon Jetting ของ thejetboybangerz แล้วก็ Sweet Rain ของ wolfhowlharmony Sweet Rain ของ wolfhowlharmony นี่จะเป็นเพลง โฆษณาสวนน้ำที่เมืองมิเอะนะ แต่ Deep Only Mem ก็ พัก พักสไตล์แต่มันมีไลฟ์ที่เมืองวากายามะต้นตุลานี้อ่ะ เดี๋ยว แมงปอเข้า อี พี เรื่องอะไรก็แล้วกัน แมงเกาะแมงปอก็จะมารีวิวซิงเกิล Sweet Rain ของวง wolfhowlharmony from exiletribe ในแอป YouTube Music กันนะคะ แต่ใน YouTube Music นี่มันมีให้แค่เพลงเดียวแล้วก็เดี๋ยวแมงปอเปิดอีกเวอร์ชันอื่น เวอร์ชันสีชมพู จะมีเพลง Sweet Rain แล้วก็ Love Red ใน YouTube Music เดี๋ยวแมงปอก็จะมาเปิดวงต่อไป วงต่อไปจะเป็นวง The Jet Boy Banger Jet Boy Banger Single Jetting มันมีจะมีสองเพลงนะ มีเพลง Jetting แล้วก็ Lacking Blue ใน YouTube Music ใน YouTube Music จะมีเพลงแล้วมิวสิกวิดีโอของ wolfhowlharmony thejetboybangerz แล้วก็ kidphenomenon ให้ชม กันแบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ จากที่แมงปอรีวิวช่องทางในการฟังเพลงของ neoexile แบบถูกลิขสิทธิ์ใน YouTube Music แล้ว แมงปอก็ขอมาเมา Deep Only Mem ก่อน กับ deepsquad ตอนนี้ Deep Only Mem ไลฟ์ที่ร้านอิซากายะ Exile แล้วแต่บางวันนะ แล้วก็ Deep Only Mem จะมีคิวงาน Music Festival ที่โอคายามะวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ตรงกับวันเกิดแมงปอเอง <laughs> แล้วก็หลายไลฟ์ของพี่ทากาซังกับวง ทูฟิฟตี้ พี่ชองโม พี่ชามิน วงตีสอง เอ้ย ทู เอ เอ็ม ประมาณพฤศจิกา พฤศจิกายนนี้นะคะ ตอนนี้อาตาตากะวายโยวาสุนิก็ ล้านวิวเรียบร้อยจะเพลงนี้ตั้งแต่สองปีที่แล้ว ยังจำกันได้ไหม แต่เพลงนี้ แมงปอก็อยู่ในที่เพลงที่ต้องฟังเหมือนกันฟังเกือบทุกวัน เดี๋ยว อี พี หน้าแมงปอมาเมาส์ใหม่นะ